ไอ ปล่อยไหนก่อนไอเขา
ไอไม่อายไอไม่ปล่อยด้วย
ไอปล่อยไหนก่อน
ทำไมทำหน้าแบบนี้ล่ะ เขินเหรอ
ไนไม่ได้เขิน ยิ่งเป็นห่วงอยู่ ไอก็ทำเป็นเล่นอย่างเงี้ย แล้วเป็นไงบ้างอะ
เรียบร้อยดีคนอย่างไอรินซะอย่าง ไม่ต้องกังวลหรอกนะ นี่คิ้วผูกกันเป็นโบหมดแล้ว
ได้ยินแบบนี้ให้โล่งใจหน่อย ไนก็ลืมไปว่า แฟนไนเก่งแล้ว
ถ้าไอเก่งก็ต้องมีรางวัลให้ไอสิ
หืม นี่นี่
นายแกล้งไออีกแล้วนะ
ไอ ไอ ไอจะกระจี ไอหยุด ไหนจะกระจี
ไหน
ตุล
นายเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรอะ ไปเถอะไอ
ทำไมมือเย็นจัง เป็นไรหรือเปล่า ตุล อยู่มาที่นี่ได้ไงอ่ะ แล้วนี่ รู้จักกับนายด้วยเหรอ
จะให้ตุลเล่า หรือไนท์จะเล่าเองดีล่ะ
นี่ตุล แฟนเก่านายเอง ที่เคยเล่าให้ฟัง
อ๋อ แฟนเก่าเฮงซวยคนนั้นน่ะเหรอ โลกกลมดีนี่ นี่ตุล ผู้ช่วยไอเอง แล้วนี่ ไอต้องทำตัวยังไงเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรหรอก เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปกันเถอะไอ
อย่าเพิ่งรีบไปสิไนท์ ตุลอยากรู้ว่า ไนท์ได้เล่าให้คุณไอฟังบ้างหรือเปล่า ว่าตั้งแต่โดนตุลบอกเลิกไป ไนท์ก็ตามง้อตุลเป็นเดือนๆ พอตุลไม่ยอมออกมาเจอ ก็ส่งเมสเสจมาหาตุลทุกวัน ถึงขนาดที่ว่า จะยอมตัดขาดจากนาโจเพื่อมาอยู่กับตุลเลยนะ
หยุดพูดจามัวซัวให้ร้ายกันสักทีเถอะตุล
ตุลไม่ได้พูดจาใส่ร้ายเลย ตุลแค่พูดความจริง
ตุลหุบปากได้ละ เลิกพูดเรื่องเก่าๆสักทีได้ไหม ตอนนี้ไนท์เป็นแฟนไอ ไอว่า ยูอย่าวุ่นวายดีกว่า นี่คือคำสั่ง
ผมขอโทษครับคุณไอ ผมไม่พูดเรื่องเก่าก็ได้ ยินดีด้วยนะไนท์ที่มีแฟนใหม่สักทีอะ ครอบครัวไนท์ก็น่ารักดีนะ พ่อเป็นกระเทย ลูกเป็นเลสเบี้ยน ตุลยินดีด้วยจริงๆนะไนท์ ยินดีด้วยจริงไนท์
อย่ามาแตะเนื้อต้องตัวไนท์นะ แล้วก็เลิกพูดจาแบบหมาแบบนี้สักที จะไปไหนก็ไปไป ไปสิ
เหมือนคนละเลือนงงม อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทานก่อนนอนที่หลอกว่ารักแท้ในละครคือเรื่องจริง ความรักที่ดีๆมันคงจะมีใช่ไหมรักที่ทำให้สุขทั้งหัวใจฉันต้องทำฉันไร จึงจะเข้าใจในความรักต่อให้โดน